เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ จังหวัดนครนายก เสนอรายการอปมช.คุยข่าว ดำเนินรายการโดยร้อยตรีพงศักดิ์พารา
นครนายก มรดก ล้ำค่า มายงชิดมาปรางลือชา
เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางามน้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ จังหวัดนครนายก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน FC แฟนๆรายการที่เคารพทุกท่านทุกคนทุกหน่วยงาน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์บ้านเกาะทองเรดิโอ และสถานีวิทยุชุมชนขุนด่านเรดิโอ FM 107.50 เมกะเฮิรตซ์ นำเสนอรายการอปมช.คุยข่าว ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนกับทางรายการ นะครับโครงการอปมช.คุยข่าว สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ชมรมนักจัดรายการวิทยุจังหวัดนครนายก ร้านอาหารครัวคุณรัตน์ตำบลท่าทรายจังหวัดนครนายก ปั๊มน้ำมันเชลบ้านห้วยโรง และประธานชมรมชาวใต้จังหวัดนครนายกโดยท่านอุทัยทองเดชให้การส่งเสริมและให้การสนับสนุน ร่วมกับโรงแรมบ้านสวนทิพย์รีสอร์ทโดยเจ๊น้อยจันทราพร ท่านผู้ฟังครับ โครงการอปมช.คุยข่าวในวันนี้นะครับเราได้นำเสนอกับท่าน ทั้งสองช่วงเวลาในตอน6 โมงเช้าก็พบกันทาง Facebook Live พาราเมืองนคร นะครับเราจัดรายการถึง 8 นาฬิกา ก็นำเสนอข่าวจากอปมช.เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นพบกันอีกครั้งหนึ่งอีกช่วงหนึ่งก็คือในช่วงเที่ยง 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ทางสถานีวิทยุขุนด่านเรดิโอ สถานีวิทยุชุมชนขวัญใจของพี่น้องชาวชุมชนครับระบบ FM 107.50 เมกะเฮิรตซ์ ผมร้อยตรีพงศักดิ์พาราหรือพารามนครเป็นผู้ทำหน้าที่ดำเนินรายการครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกมีข่าวที่น่าสนใจหมายท่านได้ฟังกันในวันนี้ จังหวัดนครนายกขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมอาหารอร่อยของดีนครนายกเมืองมรดกธรรมชาติ งานนี้จัดขึ้นในวันที่ 13 ถึงวันที่ 22 มิถุนายน 2568 เริ่มงานตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา บริเวณถนนช้างใจดี หรือว่าถนนร้อยล้านเยื้องเยื้องกับห้างโลตัสจังหวัดนครนายก เรามีอาหารที่อร่อยคุณภาพดี 100% บริการจำหน่ายโดยนะครับ ชุมชนตำบลหมู่บ้านและเอกลักษณ์ของพี่น้องประชาชนคนไทยก็คืออาหารอร่อยนั่นเองนะครับนำเสนอสินค้าทุกอย่างทุกชนิดร่วมกับนะครับพื้นที่ชุมชน ในจังหวัดต่างๆก็มาร่วมออกงานนี้ด้วยก็ต้องขอขอบคุณไปยังเจ้าของผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆทุกจังหวัดนะครับที่เข้ามาร่วมงานกับเราเพื่อเผยแพร่สินค้าดีคุณภาพดีของแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดนครนายกนะครับ ในช่วงกลางคืนนะครับเราก็มีมหกรรมบันเทิงมาสับเปลี่ยนนะครับเอาความสุขมาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ที่เดินทางมาเยี่ยมมาชมมาช็อปมาซื้อนะครับยังไม่รีบกลับบ้านก็ชมดนตรีกันด้วยความสุขด้วยความสบายใจ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกนะครับสินค้าราคาถูกนะครับบรรยากาศ ชุมชนที่ พบกับสิ่งละอันพละน้อยที่ประทับใจสำหรับทุกๆท่าน งานมหกรรมอาหารอร่อยของดีเมืองนครนายกมรดกธรรมชาติวันที่ 13 ถึงวันที่ 22 มิถุนายน 2518 อย่าลืมนะครับไปเที่ยวกัน อีกข่าวหนึ่งนะครับที่จะได้นำเสนอสำหรับทุกๆท่านในวันนี้สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนครนายกเปิดอบรมโครงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับทุกช่วงวัย เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับนายจักรวาลทรัพย์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนครนายก ท่านได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดฝึกอบรมโครงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทุกช่วงวัย กิจกรรมหลักก็คือการพัฒนาศักยภาพแรงงานและผู้ประกอบการรองรับนะครับการขับเคลื่อนนะครับ Eastern Thailand นะครับ Food Village นะครับแล้วก็การฝึกอาชีพเสริม นะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีหลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์ จำนวนผู้ที่เข้ารับการอบรมครั้งนี้นะครับจำนวน 25 คน นะครับเวลาที่ทำการอบรมก็เป็นเวลา 18 ชั่วโมง นะครับเริ่มฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2568 โดยมีนายกฤษนะครับอู่ทรัพย์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางอ้อ นะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกได้กล่าวต้อนรับ การจัดงานครั้งนี้จัดอบรมที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ ครับนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็นข่าวที่ได้นำมาฝากกับทุกๆท่านในวันนี้นะครับอีกข่าวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข่าวที่เป็นการกุศลนะครับโครงการอปมช.ของเราก็ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพนะครับที่การจัดงานนะครับ ต่างๆในจังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ส่ง เรื่องราวข่าวสารนะครับมาให้ทางรายการได้มีโอกาสได้ร่วมนะครับ ร่วมใจพร้อมใจกันประชุมนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบนะครับ อันดับแรกก็คือจะมาพูดถึงนะครับโครงการต่างๆนะครับที่ได้จัดขึ้นในวันนี้นะครับ ทางด้านของข่าวประชาสัมพันธ์นะครับต่อไปก็คือ ชมรมศิษย์เก่านะครับ โรงเรียนวัดศรีนาวาครับ ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดศรีนาวาดิลกชนศรีนาวาตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกขอเชิญพี่น้องประชาชนศิษย์เก่าทุกรุ่น นะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักยิ่งทุกท่านนะครับผู้ปกครองนักเรียนนะครับที่ได้ฟังข่าวนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับในการทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา นะครับที่โรงเรียน ชุมชนศรีนาวานะครับหรือว่า ดีลกนะครับหรือว่าชมรม ดีลกศรีนาวาก็เรานะครับ ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับที่จะได้บอกกล่าวให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับงานนี้จัดขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2518 ครับท่านผู้ฟังครับที่โรงเรียนชุมชนศรีนาวา นะครับดีลกชนศรีนาวานั่นเองนะครับก็โดย ชมรม ศิษย์เก่าของโรงเรียนชุมชนศรีนาวาฝากข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อกับอาจารย์แหวนะครับอาจารย์แหวนี่อยู่ที่โรงเรียนชุมชนศรีนาวานะครับ ติดต่อได้นะครับก็เชิญชวนทุกท่านร่วมงานกันเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะได้นำหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ท่านสามารถที่จะร่วมบุญร่วมกุศลและก็ติดต่อรายละเอียดนะครับจากทาง ทุกท่านที่จะไปร่วมงานในครั้งนี้นะครับเพื่อต้องการที่จะบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังครับให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับอันนี้เป็นโครงการอปมช.ของเรานะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับวันนี้เรามีหลายข่าวด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ อีกข่าวหนึ่งนั้นก็เป็นข่าวการกุศลครับ วัดปทุมวงศาวาสนะครับหรือว่าวัดบ้านในวัดบ้านใหม่ตำบลเกาะหวายนะครับ อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกคนร่วมงานเททองหล่อ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยนะครับที่เราได้สร้างขึ้นในครั้งนี้และจะมีการเททองหล่อกันในวันนี้นะครับวันที่3สิงหาคม 2518 นะครับก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน หล่อกันครั้งนี้หน้าตักของหลวงพ่อนะครับกว้าง2เมตรความสูงนั้น2เมตรกับ8เซนนะครับจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับคณะกรรมการจัดงานขอเชิญชวนเจ้าวาดวัดปทุมวงศาวาสอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันวันที่3สิงหาคม พุทธศักราช 2518 ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่ท่านสามารถติดตามรับฟังและรับชมได้ทาง Facebook Live ในตอน 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้านะครับทุกวัน แล้วก็ทางวิทยุ FM นะครับ 107.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุขุนด่านเรดิโอตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกในระบบ FM 107.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับฟังกันได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกขอขอบคุณโครงการอปมช.คุยข่าวขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ติดตามรับฟังกันต่อไปครับทางรายการนี้วันนี้หมดเวลานะครับขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับในช่วงต่อไปตอนต่อไปครับด้วยความปรารถนาดีจากโครงการอปมช.คุยข่าวโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกครับ
เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา